ภันเตฉายาธนสังวรปทานาวิวัตตะมหินทะสังฆมิตาธรรมปาลาเถรวาทาพระโพธิสามเณร ปีนี้เป็นปีที่สามที่ภันเตได้มาบวช คนที่ชวนภันเตมาก็คือครู ภันเตประทับใจ ที่ได้มาเรียนที่นี่ แล้วอาจารย์ก็สอนเรื่องกับธรรมะ ภันเตประทับใจที่ได้มาเรียนกับอาจารย์สุชาติ เรื่องวันนี้ก็เป็นเรื่อง กุศลกรรมปทาสิบแล้วก็อกุศลกรรมปทาสิบ ภันเตตื่นนอนมาภันเตล้างแม่ภันเตล้างหน้าแปรงฟัน ภันเตก็เดินไปเดินไป ภันเตไปล้างจานไปกรอกน้ำช่วยยาย ต่อมาบัจจาภันเตเตรียมอุปกรณ์ ที่จะ เตรียมชุดที่จะมาบวช แล้วภันเตก็ต้องแปรงฟันก่อนด้วย ภันเตตื่นมาตีห้า ทำวัดเช้า ท่องจิต รับศีลก่อน ไปบิณฑบาตตอนเช้า ประมาณ หกโมง พอเก้าโมงก็ไปเรียน ฉันข้าวเสร็จ พอไปเรียน เรียนจนถึงสิบเอ็ดโมง ก็ ฉันข้าว ฉันข้าวก็ไปเรียนต่อ ไปเรียนตอบรางวัล พอ ลงเย็นเมื่อวานนี้ก็ท่องปาฏิโมกข์ ไอเยท่องปาฏิโมกข์ ภิกขุกับภิกขุณีปาฏิโมกข์ แล้วก็ทำวัดเย็น ภันเตก็พับผ้า แล้วก็ไป จำวัด ภันเตจำได้แค่ จำบุญกิริยาวัตถุสิบ มีทานศีลภาวนา ปัจจยนะเวยาวัจจะปฏิทาน ปตานุโมทนาธรรมเทศนาธรรมธรรมสวนะธรรมเทศนาทิฏฐุชุกรรม จำได้แล้วครับ โสมานาสสหคตังทีติคตาสัมปยุตตัง อสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตัง โสมานาสสหคตังทีติคตาสัมปยุตตัง สสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตัง โสมานาสสหคตังทีติคตาวิปยุตตัง อสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตัง โสมานาสสหคตังทีติคตาวิปยุตตัง สสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตัง อุเบกขาสหคตังทีติคตาสัมปยุตตัง อสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตังอุเบกขาสหคตังทีติคตาสัมปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตังอุเบกขาสหคตังทีติคตาวิปยุตตังอสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตังอุเบกขาสหคตังทีติคตาวิปยุตตังสสังขาริกังกามาวจระอกุศลโลภมูลจิตตัง ตั้งแต่เป็นอนุบาล พันเตตอนนั้นพันเต ซ้อมท่องเทโล แล้วพันเตท่องได้ตอนปสองหรือปไหนเนี่ยพันเตจำไม่ได้แล้วปหก มันก็ไม่ค่อยยาก ก็พันเตเจริญธรรมทุกวัน เจริญธรรมตอนเย็นตอนเลิกเรียนครูก็พาเจริญธรรม ตอนละตอนแรกก็โลภะก่อนแล้วก็ไปกุศละแล้วก็ไปนั้น โลกุตระจิตตสี่สิบ ชวนครับ เพราะว่าอยากให้เขาอยากให้เขาได้บุญครับ ความประทับใจ ชอบตอนที่อาจารย์มาสอนนี่แหละครับ